มาแล
เย้
วสวัสดี้สำหรับคุณผู้ชมกันด้วยแล้วกันนะฮะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะฮะเราสองคนนะครับผมดีเจเต้แล้วก็ดีเจแอนนี่มาเจอเจอสำหรับผู้โชคดีนะครับผมในช่วงใจป๋าสายเปย์
ใจเจ๊สายย่อเตี่ยลงสารวันเตี่ยลง
นี่
วันนี้เธอ
ทำไมอ่ะ
วันนี้เรามาที่นี่ที่ไหนวะ
ไม่รู้แถวๆลาดพร้าว
เออลาดพร้าว
คืออย่างนี้เราบอกกับคุณผู้ชมไปแล้วนะฮะว่าวันนี้เราจะมาแจกคุณผู้ชมเนี่ยที่ย่านลาดพร้าว
ยังไง ค่ะ ลาดพร้าวอ่ะวันนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะ กิจกรรมของเราเริ่มต้นมาตั้งแต่ต้นเดือนมกราแล้ว
ใช่
แล้ววันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดี
อ่ะฮะ
ที่เราจะแบบว่าเดินสายแจก
หลายคนแบบสะกิดถามเรื่อยนะ
ยังไง
ใจป๋าสายเปย์เมื่อไหร่จะกลับมาสักที
ถูก
วันนี้เรากลับมาแล้วนะฮะ
กลับมาแล้วค่ะ
กลับมาพร้อมกับหาผู้โชคดีแต่ลุ้นแล้วกันนะครับผมว่าผู้โชคดีในวันนี้เนี่ยจะได้รับรางวัลอะไรกันไปบ้าง
จ้ะ อืม อ่า แต่ที่แน่ๆก็คืออยู่ย่านลาดพร้าวนี่แหละฟัง
ว่า จ้า
เก้าสิบแปดจุดห้าที่ลาดพร้าวเอ่
อืม ใช เดี๋ยวเราไปหาผู้โชคดีกันดีกว่า
อ ไปไหม
นะฮะมาหาผู้โชคดีเขาบอกว่าเขารออยู่ที่หน้าตลาดถามพี่เขาก่อนเดี๋ยวพี่เขา
เออถามพี่เขาไหมอ่ะ
คุยกับเขาได้รู้จักเขาหรือเปล่า
เอาอย่างเงี้ยพี่วันนี้เน็ตเวิร์กลั้ลลาใจป๋าสายเปย์แล้วเราก็มาตามหาผู้โชคดีเพราะว่าเขาลงทะเบียนกับเราไว้แล้วพี่รู้จักไหมเขาชื่ออะไรนะ
อืม เหรอ เหรอ พี่นุกูล
พี่นุกูลพี่รู้จักพี่นุกูลปะเออ
พี่พี่นามสกุลอะไรอ่ะนุกูลบุญทุกเออคุณบุญ
อ้าว <laughs> พี่ได้ลงทะเบียนกับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของเราเปล่า
ลงลงครับลง
นี่ไงเขามีแอปลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของเราด้วย
โอ้เอ้ยมีจริงๆด้วย
พี่นุกูลอยู่แถวนี้หรือเปล่าลาดพร้าวเหมือนกันเหรอ
เนี่ยเข้าไปในนี้เลยซอยสิบห้า
แล้ว แล้วเคยฟังลูกทุ่งเน็ตเวิร์กปะ
ฟังทุกวันฮะ
เฮ้ยฟังทุกวันคุณ
เอ้ยเลิศเห็นไหม
นี่ไงเขาเป็นผู้โชคดีจริงๆ
เออนี่ไงนี่ไงเออผู้โชคดี
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ให้เขารับรางวัลดีกว่าใช่ไหม
เออตามสัญญาเพราะว่าเราใจป๋าสายเปย์มาแจกถึงที่เลย
เอาจริงนะพี่นุกูลวันนี้นะมาหาผู้โชคดีใช่ไหมแล้วก็ในเนี้ยมีเงินด้วยแหละ
อ่าเออ
สองพันบาทคือรางวัลสูงสุดสำหรับในวันนี้นะ
ใช่อ่ะพี่
เฮ้ยเขาจับมาเร็วๆใช่ไปเจอของที่อ่า
พร้อมยังโอ้ ได้เวลาจะล่าแล้วเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยเอายังไง
อุ้ย
อุ้ย
ดูเขากันนะว่าสิ่งที่พี่นุกูลเนี่ยเขาจับมาสักครู่นี้เนี่ยเขาได้อะไรไปนะครับหนึ่งสองสามปึ๊บ
เออ ชุบโอ
อุ้ย้ เงินสองพันบาทกู
โอ้ คนชุบคนฟอง อุ้ยล้วงทีแรกก็ได้เลยเหรอ
แล้วแบบนี้
บ้าบอ
รับไปเลยนะครับใจป๋าสายเปย์เงินรางวัลสองพันบา
เย้
ท ห้าร้อยบา
ห้าร้อยบาท โอ้
ท
นี
ตายแล่้วเช
นะอ่ะมอบ
ฟบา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 
บะแต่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 
โชว์เลยครับโชว์เลยครับห้าร้อยบ่า
นี ห้าร้อยบาท เย
ท
้ แต่แต่เฮีย
ฮาเฮฮา
ชาชาเอ
อันนั้น
อ
เมมโบพาใจเบิกบาน
เออ
ร้องดีแบบนี้ต้องหารางวัลให้มาแล้วเอาหรือเปล่าเนี่ย
อ่าคุณโอมา
ครับ พากันเพื่อจากลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก้
เย
ห้าร้อยบา
ร้อยบา
ท
ท
ยังเหลือห้าร้อยเหรอเนี่ย เป็นลูกสุดท้ายสำหรับตลาดนี้
อ่า
แล้วเดี๋ยวผมจะไปที่อื่นต่อแล้ว
ถูกต้อง
เสื้อยืดลูกทุ่งเน็ตเวิร์
โอ้
สวัสดีครับ
ต้องค่ะพี่คะ
สวัสดีครับพี่
ไปลาดพร้าวเท่าไหร่คะไม่ใช่
ถามเขาหน่อยว่าฟังลูกทุ่งเน็ตเวิร์กหรือเปล่า
ฟังลูกทุ่งเน็ตเวิร์กป่ะคะเนี่ย
ฟังตลอดครับเมื่อว่างผู้โดยสารก็จะเปิดฟังตลอด
อ๋ อ
แล้วปกติลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของเราคือเลขที่เท่าไหร่เวลาพี่จูนเข้าไปอ่ะ
เออ
เก้าสิบแปดจุดห้า
เอ้
อุ้ย
เมกะเฮิรตซ์ครับ
ย
ปกติฟังใครมากที่สุด
ช่วงเช้าก็จะเป็นพี่หมอนองเต้รูปหล่อ
บ้างครับ ว้า
ฟังถึงแอนนี่นั่นแหละ
ต้องแจกเราปะล่ะ
แจกดิพี่ครับผม
อืม
คุณพี่ชื่อคุณพี่อะไรฮะ
คือพี่ออสครับ
พี่ออสพี่ออสพี่ออสปกติขับรถอยู่เส้นเส้นไหนผมในกรุงเทพอ่ะ
พี่ออสอืม
รับทุกคนไปทุกที่
อ่
อ่า
ไม่ไม่ปฏิเสธผู้โดยสารครับ
า
เฮ้ยน่ารัก
บาง
คือเนี่ยนี่คือแท็กซี่ที่แบบเป็นตัวอย่างที่
อ่า
ถูกต้อง
น่ารักมากนะ
เออจะเป็นคนชาติไหนก็กด
เออ
ก็ไปหมด
มิเตอร์อย่างเดียวครับ
เอ
โอเค
อเห็นไหมนะอ่ะ
เอางี้ให้พี่ออสเขารับโชคดีกว่าดูซิว่าในเนี้ยพี่ออสจะได้อะไรเงินรางวัลของจากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กจะเป็นเสื้อหรือเป็นผ้ากันเปื้อน
ค่ะ อ่ะ อ่ะ
ก็ไปลุ้นกันต่อไปพี่ออส
นึก
ครับ
ลุยเลย
นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้พี่ออส
อ่า
อ่าอ่ะเต้นให้ดูสักเพลงหน่อยดิ
พี่ออสถ้าเกิดแบบว่าลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของเราต้องเปิดเพลงลูกทุ่งขอสักท่อนหนึ่ง
อ่ะ ให้เต้ร้องขอเซ็งลีฮอหน่อยเออเต้
เออเดี๋ยวเซ
เร็วๆอ่ะ
พี่ออสเคยฟังเสียงลีฮอป่ะ
เคยฟังว่า
เซ็งลีฮอนะซออามาเอ้ยเงินทองไหลมานะอาปา
เพราะ มานะอามา
อากง
หนึ่งพันบาทโอ้ย พี่ออสรับไปเลย
เซ็งลีฮอนะซอ
อ่ะซออามาเงินทองไหลมานะอามา
อามาเงินทองไหลมานะอาปา อากง
อา
แจกจริงอะไรจริงลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของเราแจกไปเลยหนึ่งพันบาทแจกหมดเรียบร้อยนะครับผมใน่ย่านลาดพร้าวกับเราสองคนนะฮะสำหรับในวันนี้
โอ้ ย เย ถูกต้อง แหมวันนี้สนุกมาก
โอ้โหมอบโชคกันแบบว่าฉ่ำมาก
โอ้โห แล้วก็ทุกคนก็แบบว่าให้ความร่วมมือดีมากน่ารักทุกคนเลยนะคะ
น่ารักที่สุดนะฮะคือแจกทั้งเงินแจกทั้งเสื้อ
แล้วก็ผ้ากันเปื้อน
ปฏิทินผ้ากันเปื้อนอีกนะครับผมและเดี๋ยวครั้งหน้าพี่แอนนี่ใจป๋าสายเปย์เนี่ย
ถูกต้องนะคะ ค่ะ อืม
จะไปแจกที่ไหน
ต้องคอยติดตามแล้วก็
ใช่แล้วจะเป็นดีเจท่านไหน
ถูกต้องนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่อยากจะเป็นผู้โชคดีเหมือนอย่างที่เรามาแจกวันนี้นะคะก็ต้องทำตามกติกาด้วยนะคะ
ครับ ใช่แล้วนะครับผมอย่าลืมนะฝากกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็มาลุ้นกันนะฮะว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะไปเจอเจอกับคุณที่ไหนกันด้วยนะครับวันนี้เราสองคนใจป๋าสายเปย์
ค่ะ เจ๊เจ๊สายย่อ
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ